เอาละนักศึกษา ในเมื่อเราเรียนวิธีการใช้ a และ an ในภาษาอังกฤษแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนวิธีใช้ the กัน วิธีแรกคือใช้กับสิ่งที่มีหนึ่งเดียวในโลก เช่น พระอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือโลก ส่วนวิธีที่สอง
อาจารย์ที่เคารพครับ
อะไร
ผมว่าท่านเข้าใจภาษาอังกฤษผิดแล้วครับ
ผิดเหรอ แกเป็นคนสร้างภาษานี้หรือไง
ถ้าวิธีคือใช้กับสิ่งที่มีหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ แล้วเราจะใช้กับพระอาทิตย์หรือดวงจันทร์ได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อทั้งสองอย่างมันอยู่นอกโลกไม่ได้อยู่ในโลกครับ
หนานี้
และอีกอย่างมันใช้กับคำว่าโลกไม่ได้ด้วยครับ นั่นก็เพราะว่าโลกของเราไม่ได้อยู่ในโลกของเราครับ
อะไรกัน อย่าบอกนะว่าสิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดคือ
อาจารย์ท่านแค่พูดเปรียบเปรยต่างหากไอ้งั่ง สิ่งที่ท่านต้องการจะสื่อคือมันใช้แค่กับสิ่งที่มีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้น ใช้กับสิ่งที่สามารถมีหลายอย่างไม่ได้เข้าใจไหมอ้าวเหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อ เอาเถอะเข้าเรื่องต่อดีกว่า วิธีที่สองในการใช้ the คือ
ช้าก่อนครับท่าน ท่านบอกว่าเดอะไม่สามารถใช้กับสิ่งที่มีหลายอย่างได้ใช่ไหมครับ แสดงว่าท่านก็ยังผิดอยู่ดี เพราะในจักรวาลนี้ ไม่ได้มีพระอาทิตย์แค่ดวงเดียวครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ใครก็ได้ซัดหน้ามันทีดิ ไม่ใช่แค่นั้น ดวงจันทร์ก็มีหลายดวงด้วยเช่นกัน ฉะนั้นอาจารย์ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ซะนะครับ
เออ จริงของแกนะ สงสัยฉันต้องเรียนใหม่แล้วล่ะ